เอาล่ะทุกคนวันนี้ผมจะไปตกแต่งแคมป์ไฟครับให้เป็นธีมเอเลี่ยนครับวันนี้เราไปกับไซบอร์กเลเวล2เรียบร้อยครับอัพเป็นเลเวล2เรียบร้อยเลเวล2ก็คือจะได้ heal เมื่อเทคโนโลยีเอเลี่ยนเนี่ยชาร์จเต็มนะครับวันนี้เราเน้นไปที่การฟาร์มล้วนๆเลยทุกคนเราจะไม่เน้นไปที่การช่วยเด็กนะครับทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนคือเขาบอกว่าถ้าเกิดชาร์จเต็มเนี่ยจะทำให้เลือดผม heal ถูกปะล่ะอย่างนี้ถ้าเกิดผมไม่กินอะไรเลยอ่ะ <laughs> มันจะได้ไหมวะถ้าเกิดผมไม่กินอะไรเลยแบบว่าปล่อยให้หิวพอเราหิวเลือดเราจะลดใช่ปะล่ะพอเลือดเราลดชาร์จปืนเอเลี่ยนผมก็เต็มพอชาร์จมันเต็มปุ๊บมันก็ฮิวเลือดลดไปเรื่อยๆก็ฮิวแต่ผมว่าไม่น่าจะรอดอย่าเลยครับสร้างแผนที่ก่อนเลย นี่แหละอุปกรณ์การสร้าง ตกแต่งแคมป์ของเราครับวางไว้ตรงนี้ก่อน อุ้ยแล้วทำไมมันไม่ยืนวะทุกคนโอ้โหแย่เลยวะคือถ้าเป็นพวกกลุ่มลัทธิอะเอามาวางมันจะยืนใช่ปะล่ะแต่อันเนี้ย มันเหลวดิดูมันเหลวให้มันนั่งก็ได้นะทุกคนให้มันนั่งครับ ไม่ยืนแต่นั่งก็ยังดีวะเราปลูกแครอทได้เลยนะจัดไปครับ2แปลงแล้วก็อัพโตคราฟเลเวล2เอากับดักมาก่อนอันนึง แครอทตรงนี้เลยครับทุกอย่างนี่เราวางไปก่อนเราสามารถย้ายได้ตอนหลังครับทุกคน ยานเอเลี่ยนยังไม่ตกเลยครับคิดว่าน่าจะอีกไม่กี่วันน่าจะตกแล้วเราได้ไปสำรวจแล้วก็จะได้เอาของตกแต่งกลับมาด้วยนะครับ อุ้ยมาแล้วทุกคนยานเอเลี่ยนจะตกแล้วครับตกยังวะโอเคตกแล้วโอ้ยตกใกล้ๆเราด้วยนะ เฮ้ยใช่โห ตกใกล้ปะวะ ก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นผมนึกว่าจะใกล้ๆแคมป์เลยเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์กันก่อนเลยแต่เราต้องดูก่อนนะเว้ยว่าเราจะเอาอันไหนมาใช้ตกแต่งให้มันเป็นธีมเอเลี่ยนได้นะครับมันจะมีหรือเปล่าด้วยของที่จะตกแต่งมาให้เข้าธีมเอเลี่ยนเนี่ยมาดูกันรั้วที่แบบต้นไม้ขึ้นโอ้โหมันไม่ได้แล้วอะพรมสีม่วงไม่ได้อะอันนี้ยังไม่ได้เลยอะโอ้โหจบแล้ว จบแล้วอันนี้อะไรอะท่อนไม้เป็นแบบมานั่งที่เป็นท่อนไม้ครับจบเลยครับทุกคนไม่อันนี้ไม่ได้ครับผมว่าของตกแต่งที่หาง่ายที่สุดนะเว้ยทุกคนคืออะไรรู้ปะ เอเลี่ยนครับ ตัวเอเลี่ยนเลยอะคือขึ้นไปยานแม่มันอะได้มาเยอะแน่นอนทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเอามาเว้ยรอก่อน ขอจัดเตรียมของก่อนครับ นี่เลย biofuel ทำอาหารครับ หม้อมาวางไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะไปดู UFO แล้วทุกคนนี่เลยครับอยู่ใกล้บ้านเราเลยอันแรกมีหมาป่าด้วยเคลียร์ก่อน ได้แซนด์วิชด้วยครับแล้วก็มีเอเลี่ยนอยู่2ตัวพวกนี้นี่เป็นของตกแต่งชั้นดีเลยทุกคน เอาไปตกแต่งได้เต็มที่เลยครับอันนี้โอ้ดาบครับดาบเลเซอร์เอาไปด้วยเอาไปวางตกแต่งได้เหมือนกันอันนี้ครับตรงนี้เราเคลียร์ไปแล้วเราเคลียร์อันนี้และเหลือ3อันนี้ครับ ตอนนี้เลือดผมลดไปครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเพิ่มเร็วแค่ไหนเมื่อชาร์จเต็มนะทุกคนโอเคตอนนี้ชาร์จเต็มแล้วเห็นปะ เพิ่มแบบกระดึบกระดึบเพิ่มแบบน้อยๆครับทุกคนแต่ก็ดีกว่าไม่เพิ่มอะเนาะก็เรียกได้ว่าใช้ได้ครับ นี่แหละไอ้สองตัวนี้แหละของดี นี่เลย เดี๋ยวเราให้มันอยู่กับเพื่อนมันก่อนตรงนี้ โอ้เอ้ยมันลอยนะเว้ยมันลอยนะเว้ยใช้ได้นะโอเคทุกคนตอนนี้เรายังตกแต่งอะไรมากไม่ได้ใช่ปะล่ะแต่ว่าเราได้เอเลี่ยนมา3ตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเริ่มตกแต่งให้มันดูเป็นแบบว่าแคมป์ไฟของเอเลี่ยนก่อนแล้วกันนะมาเลยไอตัวนี้ นางว้าวบายโอ้โห ของตกแต่งของผมเข้ากองไฟไปแล้ว โอ้เศร้าเลยมันล้มเข้ากองไฟไปเลยอะทุกคนครับไม่เป็นไรเรายังเหลือของตกแต่งอีก2ตัว โอเคโอเค ยังได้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 อยู่อย่างน้อยยังเหลือไอ้2คนนี้แล้วก็ backup กำลังมากำลังเสริมกำลังมาวางไว้ตรงนี้ครับนี่เลย นี่เป็นการตกแต่งแบบว่าไร้สาระเล็กๆน้อยๆครับจากนั้นก็เดี๋ยวเราไปสำรวจอันต่อไปเลยครับตรงนี้ ทุกคนเห็นปะของตกแต่งเรากระโดดอยู่เห็นปะนั่นแหละของดีนี่ไงของตกแต่งของผมของตกแต่งมีชีวิตอ่ะนี่ไง เก็บเลยโอ้โหดาบอีกแล้วว่ะทุกคนครับต้องเอาด้วยดาบนี้ต้องเอาด้วยเอาไปวางได้นะครับเป็นที่เก็บอาวุธอะไรแบบนี้ สับมันด้วยขวานนี่เลยครับ เอาปืนไปด้วยก็ได้นะเอาปืนไปด้วยไว้ตกแต่งแคมป์เอ้ยไม่ได้มันไม่เอเลี่ยนมันไม่เอเลี่ยนไม่เอาเราน่าต้องทำเป็นรั้วเว้ยล้อมรอบแคมป์นะครับ โอเคเราทำห้องครัวได้แล้วทุกคน วัตถุดิบใส่เข้าไปครับ ตรงนี้เราไปมาแล้วใช่ไหมเหลืออีก2อันนี่ครับไปเลยโอ้ตรงนี้มีการช่วยเด็กเกิดขึ้นช่วยไหมทุกคนช่วยไหมแน่นอนครับไม่ช่วยครับถ้าเราช่วยแล้วเวลามันจะเดินเร็วไงถูกปะล่ะไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างมากครับแต่ว่ากล่องในนั้นก็น่าสนใจนะเว้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากล่องไม่ค่อยมีอะไรหรอกโอเคทุกคนผมเจอยานแม่แล้วครับอยู่นี่นะยานแม่ทุกคนจำนะจำนะครับตรงนี้นะ ที่ที่เราจะได้ของตกแต่งอย่างมหาศาลครับทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ โอ้น่าสนใจแล้วน่าสนใจแล้วเดี๋ยว เศษเหล็กเหรออุ้ย UFO มันเป็นเศษเหล็ก4อันเลยนะแต่ว่าแม่งเป็นของตกแต่งที่โคตรสวยทุกคนครับดาบอีกด้วยเอากลับบ้านเลยเราต้องอย่าเผลอเอาไปใส่โต๊ะคราฟนะเว้ยไม่ได้นะเอามาออกมาไว้ตรงนี้ก่อนไกลๆเลย โอ้ดูดิแบบจรวดหรืออะไรวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าเก็บไว้อันนี้ดีแน่นอนทุกคนตอนนี้แคมป์ผมเริ่มจะมีเอเลี่ยนเยอะแล้วครับเห็นปะ ธีมเอเลี่ยนมันเริ่มมาแล้วเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมใช่ไหมทุกคนหรือว่าผมเห็นคนเดียวอะ ลุงเฟอร์นิเจอร์มาพอดี ขอให้มีของตกแต่งที่แบบเข้าธีมเอเลี่ยนหน่อยแล้วกันนะ เก้าอี้แคมปิ้งรั้วไม้ เสาที่มีไฟเนี่ย โอ้โห ทุกคน เอาเสาไฟไปก็ได้วะ อาจจะพอใช้ได้มั้ง เสาแบบเนี้ย ธีมเอเลี่ยนปะ <laughs> ไม่ใช่เลยอะมีอะไรบ้างเอ่ย มีซากเอเลี่ยนครับ ซากเอเลี่ยนแล้วมีกับดัก โอเค อันนี้ดี โอเค ทุกคนได้เวลาไปบุกยานแม่แล้วครับ โอ้ เราได้รั้วนี้มาระวางไปก่อน โอเค แล้วก็ <laughs> เป็นไง เสาไฟอันนี้มันไม่มีความเป็นเอเลี่ยนสักนิดเลย โอเค ไปครับ ลงไปเลย ของตกแต่งล้วนๆที่นี่ มาแล้ว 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 โอ้โห ยิงไม่โดนแบบนี้เศร้านะ โดดหลบก่อน โดดหลบก่อนทุกคน ไอตัวนี้โดนยังเนี่ย สับแม่งเลยครับ สับแม่งเลยครับ ของตกแต่ง ของตกแต่ง อันนี้เอาไปใส่ดิ โอ้โห สแกนหน้ากูอีกแล้วครับ แน่มันจะผ่านได้ไงล่ะ มึงสแกนตัวนี้สิ มีอีกปะ เดี๋ยวมันจะเกิดอีก โอเค ผมน่าต้องเดินไปว่ะ เพื่อให้มันเกิดข้างหลัง ใช่ไหมนั่นไง โอเค ว้าว เยอะเกิน โอ้โหยิงไม่โดนด้วย ยิงโดนตรงนี้แทน เดี๋ยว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  รวมกันเยอะๆ โอเค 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 ตามมา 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 เรียบร้อยครับ เก็บของตกแต่งก่อน สำหรับคนอื่นมันอาจจะเป็นแค่เพียงซากเอเลี่ยนครับ สำหรับผมมันคือของตกแต่งที่มีมูลค่า ก่อนเราจะเปิด เดี๋ยวผมฮิวเลือดแป๊บนึงก่อน เฮ้ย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 ทำไมมันเปิดอ่ะ ผมยังไม่ได้เอามันไปสแกนหน้าเลยนะเว้ยทุกคน ทำไมมันเปิดวะ ไม่รู้อะแต่ก็ดีเลยอะ เราจะได้เอากัปตันเอเลี่ยนไปแคมป์ไฟเราได้อีกตัวหนึ่งด้วย เพราะว่าถ้าปกติเราไปสแกนหน้าใช่ไหมมันจะหายไปครับ ของตกแต่งผมมันจะเต็มหมดทุกคน ผมอาจจะต้องเอากลับบ้านก่อนวะ อุ้ยแล้วของตกแต่งผมอยู่นู่นอ่ะ ผมจะเก็บยังไงอ่ะ น่ามันอยู่ข้างบนอ่ะอยู่สูงอ่ะ ผมเก็บไม่ได้นะ โอ้โห ยิงติดไอตัวสแกนหน้า จะบ้าครับทุกคน ทุกคนผมเข้าใจแล้ว เราไม่จำเป็นต้องสแกนด้วยซ้ำอะแต่ว่าเราต้องรอเวลาเว้ย ถ้าเรารอเวลาแบบนานพอเปิดเองเว้ย นี่เรายื่นมือไปถึงแล้ววะ ผมอยากได้ไอ้สองตัวนั้นไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตกไปตายครับ เกิดมา เกิด เกิด เฮ้ยดูเราต้องเข้าไปจนถึงนี่มันถึงจะเกิด โอ้โย ตรงนั้นมีอะไรบ้างวะเศษเหล็กทั้งนั้นเลยวะไม่มี ray gun เลยทุกคน เฮ้ยแต่ไม่แน่เราเปิดอันนี้เราอาจจะได้ ray gun ก็ได้ครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้กระเป๋าผมเต็มว่ะ คือมันเต็มไปด้วยของตกแต่งแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาอีกรอบนึงเพื่อขนของครับ อุ้ยเฮ้ยมันจะตกปะเนี่ย เอ้ยอย่าตกนะไม่ได้นะ เดี๋ยวเอาเรากลับเอาเข้าไปไว้ห้องนี้ก่อน เดี๋ยวมันอยู่ห้องนี้เดี๋ยวมันตกลงไปข้างล่างอะผมเก็บไม่ได้ เราไปดูตรงนี้ก่อนครับทุกคน ขยะจริงด้วยครับ เศษเหล็ก แต่ว่ามีรั้วอยู่รั้วเลเซอร์เอาไปด้วย ทุกคนคิดว่าเราจะได้อะไรผมว่า เอ้ยแต่ถ้าได้ปืนอันนี้มาอีกอันหนึ่งก็ดีด้วย เราได้เอาไปวางไว้เป็นของตกแต่งอีกอันหนึ่ง ได้เสื้อเกราะว่ะ เดี๋ยวนะอุ้ยเอากลับบ้านได้ เอ้ยแล้วผมจะเอากลับบ้านยังไงอะ <laughs> ผมต้องถือไปงี้เหรอโอเคโอเคอ่ะถือไปกลับบ้านครับ ได้ปะโอ้โหไม่ได้ ถือมาไม่ได้วะหรือว่าเราต้องถือมาใกล้ๆตัววะแบบวางนี้โอเคโอเคเดี๋ยวตอนนี้กลับไปแคมป์ก่อนเราของไปไว้แคมป์ก่อนเราต้องไปกันอีกรอบนึงทุกคนพอเดินมาที่แคมป์ผมเห็นเอเลี่ยนอยู่เต็มเลยอะ มันใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ มันก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีของตกแต่งพวกแบบว่ารั้วไฟฟ้ารั้วเลเซอร์อะไรเงี้ยล้อมรอบอย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเฮ้ยเอเลี่ยนแม่งก็เยอะกันอยู่จนแม่งเป็นแคมป์เอเลี่ยนไปแล้วครับใช้ได้เลยว่ะเดี๋ยวผมมีมาอีกเยอะเลยเนี่ย นี่ โอ้โหล้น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 ยืนกันเต็มไปหมดผมขอปลูกแครอทเพิ่มก่อน2อันเลย เดี๋ยวเราเอาเอเลี่ยนกลับมาที่นี่ให้ครบนะทุกคนแล้วเราก็ค่อยขยายแคมป์แล้วก็ตกแต่งทำรั้วทำนู่นทำนี่ไปกันอีกรอบหนึ่งนี่ไง2ตัวที่รอผมอยู่ นี่เลย นี่เลย โอเคเสร็จพวกนี้เอาไปด้วยแล้วก็อันเนี้ยใส่กระเป๋าไม่ได้ถือไปใกล้ๆใกล้ๆตัวได้ปะ ถืออย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ออก โอ้โหเอามาไม่ได้ครับทุกคนเสื้อเกราะ ลุงเฟอร์นิเจอร์มาครับผมก็ยังคาดหวังว่ามันจะมีของตกแต่งอะไรสักอย่างที่เข้ากับธีมเอเลี่ยนเราได้ครับเฮ้ยอันนี้น่าสนใจเนี่ยมันคืออะไรอะ Night Stand เอาไปดูก่อนแล้วก็มีดอกไม้เอเลี่ยนไม่ปลูกดอกไม้เลยครับอันนี้ก็ไม่ดี ไม่ดีไม่ดี โหมันไม่มีเอเลี่ยนจริงๆเว้ยมันไม่มีความเอเลี่ยนเลยทุกคนครับมันคนละอัปเดตกันอะส่วนมากน่าจะเป็นของแคมป์ไงของตกแต่งแคมป์ปกติทั่วไป อันนี้วางไปก่อนโอ้โหอันนี้ก็ไม่เอเลี่ยนเลยครับแต่อันเนี้ยใช้ได้อยู่เดี๋ยวอันนี้เรามาทำเป็นทางเข้าดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะวางซ้อนกันแบบเนี้ยให้มันเป็นทางเข้าทุกคนแล้วก็ ล้อมรอบรั้วให้หมดเลยเช้านี้ผมจะสำรวจและผมจะหาที่ craft ค้อนเลยครับทุกคนครับ โอเคเราเจอที่ craft แล้วครับ เจาะก่อน และเราก็ craft ค้อนเลยนี่เลยค้อนไม้5เหล็ก5วางเข้าไป หยิบมาเลยครับ ตอนนี้ผมมีค้อนแล้วทุกคน ลุงเฟอร์นิเจอร์มาอีกแล้วทุกคน ทุกคนคิดว่ามันจะคุ้มค่ากับการไปดูไหม แต่ไม่เป็นไร เราต้องไปสำรวจอยู่แล้ว เราก็ไปดูซะหน่อยปะเผื่อบางทีอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์เอเลี่ยนโผล่มาก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ น่าจะคิดไปเองครับ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย เอาชิบหายแล้วทุกคนครับ ล้อเล่นมันอยู่ข้างบนครับทุกคน นี่ไง ต้นไม้ดอกไม้ โอ้โห ไม่มีอะไรน่าสนใจ โอเค แคมป์ไฟผมเป็นเลเวลสุดท้ายเรียบร้อย ทีนี้มันก็จะลดช้าลงมากๆแล้ว โอเค ทุกคนผมจะเริ่มแล้ว ผมจะเริ่มจากชั้นวางของแล้วกัน เราได้วางของอย่างเป็นระเบียบครับทุกคน เราทำรั้วด้วยชั้นวางของจะดีปะวะ แล้วถ้าเราเอาพวกอันนี้ไปวางได้ปะ อย่างเงี้ย มันจะวางให้ไหม โอเค มันวางให้นะเว้ย <laughs> กูจะวางตรงไหมเอ้ยแต่ไม่เป็นไร เรามีค้อนไง เออ เรามีค้อนมา ใกล้แล้วทุกคน ใกล้ความจริงเลยครับ แคมป์ของเราจะสำเร็จแล้วครับทุกคนครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เดินเข้าไปนี่ดีกว่า เออ นะครับ นี่เลยครับ นี่คือทางเข้าของเราครับ ไปกันต่อครับ เฮ้ย ผมวางไม่ค่อยตรงเท่าไหร่วะ <laughs> เบี้ยวๆนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช้ได้ ใช้ได้ เนาะ ความไม่เท่าคือศิลปะครับทุกคน ศิลปะมันต้องมีความผิดพลาดกันนิดนึง นั่นแหละ ความสวยงาม เอาดาบไปวาง โอเค วางไว้ก่อน วางเข้าไปครับ อาหารนี่ก็วางไปด้วยก็ได้อะ เอเลี่ยนนี่วางได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันวางได้ด้วย เฮ้ย ไม่ต้องวาง ไม่ต้องวาง เอาไว้ข้างนอก ทำรั้วกันต่อครับ แล้วก็เราจะย้ายอันนี้เข้ามาครับทุกคน เดี๋ยวเราเก็บก่อน โห มีความสวย ทุกคนครับ มีความสวยดู มีความแบบว่าล้อมรั้ว และเป็นแคมป์ของเอเลี่ยน ไม่เอาอะไรแล้วก็คือไม่ช่วยเด็กด้วย ไม่เอาอะไรเลยวันนี้ จะเอเลี่ยนอย่างเดียวเลยนะครับ มีอะไรมาบ้างเนี่ย เอาเก้าอี้ไปสัก3ตัวไป Blue Bells คืออะไรอ่ะ Blue Bells เอาไปด้วย เอาไปด้วย รั้วเหรอ รั้วธรรมดา เอาไปด้วยอาจจะได้ใช้ครับ อาจจะได้ใช้ คืนนี้กลุ่มลัทธิมาบุกครับ มันจะบุกได้หรือเปล่า ผมทำรั้วขนาดนี้ ได้เหมือนเดิมแหละทุกคนนะ เดี๋ยวมันก็เข้ามาทางประตู อุ้ยแต่ว่ารั้วมันเท่ว่ะ มาดิกลุ่มลัทธิมาดิ เรายืนยิงชิวๆเลย เฮ้ยมันยิงไม่โดนเราเหรอ เฮ้ยทำเป็นเล่นถ้าเกิดมันยิงไม่โดนนี่ผมชิลเลยนะเว้ย อาจจะพลาดก็ได้แค่นัดเดียวนัดอื่นอาจจะโดนเนาะ เออเราอย่าเพิ่งดีใจไปทุกคน โอเคทีนี้แหละ ผมจะเริ่มตกแต่งแล้ว โอเค พวกยาพวกอะไรนี่ใส่เข้าไปครับ แล้วเราก็เริ่มย้ายพวกอุปกรณ์พวกนี้ เข็มทิศเราไว้ตรงนี้เลยกัน เดี๋ยวผมจะทำโซนนี้เป็นโซนออกล่าครับ อันนี้นี่สวยมากนะ ผมชอบอันนี้มาก นี่เลยไว้ตรงนี้ครับ และทีนี้ผมจะเริ่มจัดวางแล้ว เราจะเอาพวกเอเลี่ยนเนี่ยมานั่งเก้าอี้กันทุกคนครับ ต้องมีคนเติมไฟ คนเติมไฟ อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงเติมไฟด้วยซากมันนะครับ ผมหมายถึงก็ต้องมีเอเลี่ยนคนหนึ่งคอยก่อกองไฟก็ต้องอยู่ใกล้ๆไฟหน่อย แบบนี้ให้เขาก่อกองไฟ กูว่าไม่ได้อะเดี๋ยวแม่งเดินเข้ากองไฟไปซะอีก นี่ไป อยู่ตรงนี้ไป แล้วเองก็ อยู่นี่ ทำท่าทางให้มันสนุกหน่อยได้ไหมอะทำไมมันง่วงง่วงกันมันเหมือนมันง่วงกันวะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นตัวใหญ่ครับ ตัวหัวหน้าครับทุกคน แล้วก็มีตัวหัวหน้าที่กำลัง เตรียมอุปกรณ์นี่ไม่ใช่หัวหน้าแล้วมึงไม่ใช่หัวหน้าแล้ว หัวหน้านี้จะมาเตรียมอุปกรณ์ตรงนี้ครับกำลังดูเข็มทิศอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องออกไปตามล่าพวกมนุษย์ทิศทางไหน เอารั้ววางไปด้วยครับรั้วปิดตรงนี้ห้ามเข้าห้ามเข้านะครับ โซนนี้คือโซนที่เข้ามาดูว้าวมี story มีเรื่องราวครับ มีหัวหน้าแล้วก็ต้องมีลูกน้องที่คอยรับคำสั่งหัวหน้าด้วยโอเคจากนั้นก็เดี๋ยวเราต้องมีคนมานั่งรอบกองไฟกันอีก คนนี้ทำงานครับ คอยเติมเชื้อเพลิงครับ ต้องมีเวรยามเฝ้าระวังด้วยทุกคนครับ ยืนเฝ้าประตู โอ้โห พวกเองมันอ่อนแอว่ะ พวกเองมันนอนกันเลยเหรอ ตัวไหนนอนผมไล่ออกครับ แม่งไม่ตั้งใจทำงานแล้วทุกคน โอเค โอ้โห ยืนกันหมดเลยอ่ะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ มาตั้งใจทำงานกันหน่อย ยืนเฝ้าไว้ นี่ ยืนเฝ้าไว้ แล้วก็เองอีกตัวหนึ่งสองตัวข้างหน้านี่ โอเค ดูดีมากครับ ตัวนี้ก็ยืนขวางตรงนี้ไว้เลยไม่ให้เข้า มันก็จะต้องมีการที่แบบว่าเฮ้ย จะพากันออกไปต่อสู้ ตั้งแถวเพื่อพากันออกไป นี่ครับตรงนี้ โอ้โห โคตรเท่เดี๋ยวนะ คนนี้เป็นหัวหน้าฟึบยืนตรงนี้ นี่ไอ้พวกนี้ลูกน้องใช้ได้ แต่ว่าทำไมแถวมันเริ่มเละๆวะทุกคน คือเหมือนว่าพวกเอเลี่ยนมันล่องลอยนะ มันหันไปทั่วเลยครับ มันไม่ยืนมองไปข้างหน้าอย่างเดียวด้วย โอเค เรามาดูกันอีกรอบทุกคนครับ โอเค ตรงนี้เอเลี่ยนกำลังเฝ้าระวังประตูเอาไว้ครับ ไม่สามารถเข้าไปได้ ถ้าเดินเข้าไปโดนช็อตอีกนะครับ ตรงนี้เดินเข้ามานี่มีการเตรียมกำลังรบครับ เตรียมทหารจะออกไปสู้ข้างนอกนะครับ แล้วก็มีคนที่อยู่ที่แคมป์กำลังอยู่ตรงแคมป์ไฟกันนะครับ ตรงนี้เริ่มทำการดูและดูแผนที่แล้วเฮ้ย วันนี้เนี่ยเราจะไปจู่โจมที่ไหนดี มีเข็มทิศด้วยแล้วอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อาวุธ หรือจรวดหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ ช่างมันนะครับ โอเคทุกคนตกแต่งแคมป์ไฟให้เป็นธีมเอเลี่ยนวันนี้ ไม่ค่อยจะเอเลี่ยนเท่าไหร่มีแค่ตัวเอเลี่ยนนี่แหละ ที่ทำให้เป็นเอเลี่ยน ของตกแต่งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับ เป็นไง เป็นไง มันใช้การได้จริงว่ะ คือเอเลี่ยนมันเดินเข้ารั้วไม่ได้อะ มันต้องเดินมาเข้าทางเนี้ย แต่ว่าทุกคนไม่เห็นตัวนี้ใช่ปะทุกคนไม่เห็นเนาะ มันแอบเข้ารั้วไม่ได้ โอเค ทุกคนไม่เห็นก็แปลว่าเข้าไม่ได้ครับ